สวัสดีครับ มื้อนี้มาเยี่ยมป๋ารินครับ ป๋ารินกำลังสิจกสร้างครับ กำลังสิขุดลงไปรื้อเลนครับ อุ้ย ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบกระบะสวยๆ เด็กวัดครับ มื้อนี้มาเบิ่งนี่ครับ หัวหน้าไส้กำลังยืนตะหาเอี้ยนครับนี่ อันนั้นก็เสี่ยแขกครับ ยืนสั่ง ยืนสั่ง ได้เอี้ยนไป
ใส่บัวตัวหนึ่งเราออกเสียใส่ผู้แมง
โอ้ย เบิกกว่าเอี้ยนต้น
ใครไปเห็นไอ้อยู่เกษตรกรรมเก็บรู้บ่ บ่ต้องกลัว บ่ต้องเลยเข้าไปหรอก หัว
เห็นป่ะ ฮะ ไป
บ่มีงานหรอก นี่ไปรับหรอก
เจ้าว่าไปลาวน้องเขาบ่ เอาน้ำคือยังหลายเลย โอ้
เดี๋ยวยำพี่ส้นเขานั่งตั้งน้ำมาให้มึงยำ
ตักที่เลย
ส้นยางหลายมึง
เอาแมคโครยำกันเลยตัว
กูบ่ได้จับเอามัน
อู้ ขึ้นลม เอาเพิ่นขุดอ้อมสาเลยบ่
ฮะ มันโสดแต่ใดตัวมันเนาะ ก็บ่ดึงออกมาให้มัน
นั่น เอี้ยนตัวใหญ่บ่เจ้าได้
นี่สปุตินนี่ล่ะ กูรุ่นเลนออกไปใส่ กูข้าแต่หาเขียวแมคโครเอี้ยนลักออก
เอา เจ้าแมคโครหลุดน่ะ
เออ
โอ้ ไง โอ้ ไง เจ้าคือมายืนทางมันไงแต่ยัง
เอามายืนของกูหยัง
เจ้าอยู่นี่เด้
ข้อยงงแล้วว่าขึ้นเมียกูลืมชาร์จหม้อแบตไว้แต่มื้อ
ชาติไปหยัง
ว่ามียามแลงมีหม้อไฟใต้
โอ้ สิงยามมื้อแลงอีหลีเนาะเจ้า เอาแหลมมาอย่างดีบ่ได้แทงน่ะ
บ่ได้ครับเสียเงินเหรอ
เฮ้ยอ่าน เฮ้ยสิเสียเงินนั่น
นับเลยวะ
ไปเบิ่ง ขุดหลุมฝังเงินไว้นั่น หยังอีก เบิ่งครับเบิ่งครับ แน่มีการถ่ายรูป เด้มีการตั๋วเขาอีก
คือตัวเขา ตัวเขาว่าเขาเห็นนั่นเนี่ย
อันนี้เงินเติมน้ำมันวะนี่ <laughs> โหดร้ายโหดร้าย แกไปซื้อน้ำมันเหรอวะ
บ่เงินบ่จ่ายค่าท่อ
เอาค่าถอนเนี่ยได้ยิน
มึงอย่ามาทายกูหยัง เฮ้ย
คือยังควรสิตกเถอะวะ ได้เอี้ยนตัวเดียวเมียเลยน่ะ โอ้ย ดับนะแม่รถ เอาบ่เอาอีกตัวหนึ่งบ่วัน เอาอยู่ไส แนวใดบุ กำลังกลหอดเครื่องสาครับแต่ว่าฟังนี่แล้วนะครับ ฟังนี่เฮ็ดขันปันไดครับ สั้นหนึ่ง สองสั้นสามสั้น กันดินไหลครับ โอ้ ป๋าลินโชว์สเต็ปเองเลยครับนี่ อันนี้สูบน้ำออกเบิดแล้วครับแต่ว่าน้ำออกบ่อครับ หลายบ่พี่น้อง โอ้โหโห เขียด ลงไปแล้ว ขยายสาออกอีกครับนี่ ฟังก็เริ่มพังไปแน่แล้วครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นดินสไลด์ครับมันก็เริ่ม แตกเขือบออกเรื่อยๆแล้ว ฝนก็คือจังสิตกนี่แหละ มื้อนี้ขุดสร้างครับ มื้ออื่นก็สิ ขุด ตะข้อง รอบในต่อครับป๋าริน ไข่อยู่ครับเข่งสายพาน พัดลมเรียบร้อยครับ เมื่อนั้นสายพานพัดลมย่อนครับ เคียงเกียบไปครับ เคียงมันห่อนแห้งจนว่า มันดับเองครับ สายพานพัดลมย่อนครับ อีกประมาณ 3-4 มื้อกันแล้วครับนี่ก็ได้ไป ขุดรับจ้างแล้ว โอ้ เปียกแมคโคร ออกไว้ดีๆครับหักเบิดครับเหลือหน่อยเดียวครับนี่ โอ้ พอดินอ้วนๆพอดินอ่อนๆนี่จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับนี่ ป๋าริน เมื่อวานเจอดินแข็งครับ ไปขุด คลองกันไฟครับมีแต่ดินแข็งๆครับ อันนี้ดินฟังสา มันซุ่มครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย ขุดหม่องนี้แล้วก็สิไป ลงไปขุดใต้ต่อครับ หม่องขุดให้มันเป็นอีกชั้นหนึ่งครับ กันดินทรุดดินพังครับ คันบ่เฮ็ดขั้นบันไดก็พังแฮงกว่านี้ครับ ตัวนี้ก็เริ่มสไลด์ไปแล้ว เริ่มแตกเติบไปแล้ว ปลาอยู่นี่มาสาให้เพิ่นมื้อนั้นก็ขายได้เกือบหมื่นครับ ขายได้ 9,000 กว่าครับ สาน้อยๆ แต่ว่าเลนเลิกครับ มันเป็นขี้ตมเลนครับ โอ้ ไงก็บาน โอ้ ลมแฮงครับมื้อนี้ โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่